สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ บรรยากาศเที่ยงๆครับพี่น้องครับฮ้อนแห้งนะครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องครับมาเบิงงัวกับน้องนิดครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
เฮาสิบ่เป็นลมก่อนน้องนิดเฮา
<laughs>
คือฮ้อนแห้งแท้
แดดคักเนาะค่ะ
แดดคักครับ มื้อนี้ก็มี งัวมาฝากพี่น้องทั้งหมด5ตัวเลย
ค่ะ
มีแม่ทองครับแม่สาวน้อยอีก3ตัวครับราคาหลัก2ครับพี่น้องครับ รวมเป็น5ตัวครับมีแม่อยากลูกอีก1ตัวนะครับมาจากบ้านนาแต่ครับตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอยู่กับน้องนิดนะครับประกันทอง1ตัวครับส่งฟรีกะ100 กิโลทุกตัวนะครับน้องนิดเนาะ
ค่ะ
ค่าทุกกระท้อนกับประกันให้15 มื้อทุกตัวครับพี่น้อง
ค่ะ
ไปแบบเร็วๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิเป็นลมก่อนงัวนะครับเริ่มจากตัวใหญ่ๆงัวทองก่อนนะครับตัวแรกครับทองกับเจ้านะครับมิสเตอร์ SS 568นะครับได้4 เดือนนะครับน้องนิดประกันทองให้ครับน้องนิดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
45,000 บาทค่ะ
45,000 บาทต่อรองได้ครับเนาะ
ค่ะ
ครับท้ายสูงได้ตรงนี้
ท้ายสูง147บวกลบค่ะ
147บวกลบง้อลูกใดครับในท้อง
งัวลูกสองค่ะ
ลูกที่2ในท้องไปแบบเร็วๆนะครับตอนนี้มันท้องครับมิสเตอร์ SS 568ครับพอพันนี้ นะครับพันที่ผสมครับวันที่8มกราคม66ครับกระโดดคอด18ตุลา66ครับมีใบมีหลอดนะครับผู้อื่นครบ4 เดือนเต็มๆเลยตัวท้องแม่นบ่ครับ
ค่ะ ตัวท่องละค่ะ
ประกันท้องเนาะ
ประกันค่ะ
โอ้น่าสนใจครับพี่น้องงวดลัก4สูง147 ใหญ่ๆพี่น้องก็เป็นบรามันลูกผสมนะครับ
ค่ะ
ลูก2ในท้อง นะครับขาทุกกระทอประกันให้15 มื้อ
ค่ะ
จมูกที่ดำบ่ฉีกบ่แหวงครับคลิปหูดำนะครับหูเพียงปาก นะครับหูเพียงปาก ลูกที่2ในท้องน้องนิดเนาะ
ค่ะ
ขวัญจับจุมองนั่งทับนะครับกีบเล็บคอเท่า ปกติ นมซีนะครับน้ำรางลาบไปหอดนม ลำโตยาวดีครับ 45,000ครับพี่น้องโทรมาอุดหนุนน้องนิดเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
มายืนตากแดดกัน เฮ็ดอีหยังกันละเฮาก็ได้
<laughs>
<laughs> ฮ้อนหลายเพศดำพ่วงหางดำครับหางดกดีท้องครับนี่ละมีเตยเอ็ดตัวท้องแล้วเนาะ
ค่ะตรวจละค่ะ
ตัวท้องเรียบร้อยเด้อพี่น้องประกันท้องนะครับ 45,000นะครับต่อรองในอาเบิ่งท่ายาง
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
เพิ่น นะครับนี่ฟังนี่ ลูกที่2ในท้องนะครับ เป็นแต่ฝนตกบ่มื้ออื่นพายุเข้าบ่ตรงนี้
มันว่าพายุเข้าได้ละค่ะมื้ออื่น
พายุเข้าอ๋อ มื้อนี้ก็คือสิแดดแห้งคักแท้ <laughs> 45,000นะครับเครื่องดำบ่
เครื่องดำค่ะ
เพิ่นย่านกล้องผมบ่อยากให้ผมเขาถ่าย
เครื่องดำนุ่มสีเต่าค่ะ
โอเค นะครับเพจดำพ่วงหางดำ นะครับ เพิ่นบ่อยากให้ผมเขาทั้งหลังครับกล้อง
<laughs>
นะครับนี่เด้อเพิ่น ลูกที่2ในท้องครับ เป็นตัวแรกของเที่ยงนี่นะครับ 45,000ราคาห้อง
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองกันได้งัวตัวใหญ่นะครับค่อนข้างจะใหญ่พี่น้องใหญ่ นะครับพ่วงหางหางก็ใหญ่ดี เพศดำนะครับพ่วงหางดำ ทองกับมิสเตอร์ SS 568นะครับ4 เดือนมืออื่นครบ4 เดือนปากกันทองนะครับ ต่อไปครับเบิ้งให้ซาหน่อยครับตรงนี้ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งงัวแม่สาวนะครับมีอยู่3ตัวเด้อพี่น้องนะครับจบจากงัวแม่สาวเราก็จะเป็นงัวแยกลูกนะครับ ตัวที่2นะครับเป็นงัวแม่สาวครับเอาหัวลุ้นก่อนน้องนิดเนาะ
ค่ะ
นะครับลูกสาวของตัวไหนครับ
พริกแดงค่ะ
ลูกสาวพริกแดงนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
31,500ค่ะ
31,500นะครับตัวนี้เด้อตัวด้านหน้านะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
31,500นะครับไว้จากเดือนครับ
9 เดือนค่ะ
9 เดือนหัวลุ้นเนาะ
ค่ะ หัวหลุนค่ะ
หัวลุ้นเห็ดเขาครับพี่น้องครับสูงอะไรน้องนิด
สูง130บวกลบค่ะ
130บวกลบครับไว้9เดือนครับพี่น้องนี่เด้อบ่ท่านได้เป็นเชือกนะครับ
ค่ะเพิ่นเฮาก็สนเข้าใหม่ค่ะ
เพิ่งละสนเข้าใหม่ครับพี่น้องอู้พี่น้องหนังหนาดีครับสีงามหัวโล้นนะครับเพชรเขาแล้วนะครับจมูกสีดำเพิ่งสนเข้านะครับ เพิ่นเซาเงียบๆครับเพิ่นห้อนห้อน
เพิ่นฮ้อนค่ะ <laughs> เพิ่นฮ้อนแดด
งั วหน่อยพี่น้องงัว9เดือนครับลูกสาวพริกแดงครับ นี่หัวโล้นแล้ว นี่ครับเพื่อได้เป็นเชือกนะครับประมาณนี้ละเพิ่นก็สิก้มจังซี่ละแต่ว่าเนื้อหนังนี่อู้แผ่นหลังแป้นเติดพี่น้องอ้วน
ค่ะ
31,500ต่อรองได้
ค่ะต่อรองได้ค่ะส่งฟรี100 กิโลค่ะ
ขาทุกขาทอนกับประกันให้น้องนิดเนาะ
ประกันให้15 มื้อค่ะ
ครับโค่นหางเป๋ใหญ่ครับเพจดำพ่วงหางดำ นะครับอ้วนพี่น้องอ้วนงัว9เดือน น้องนิดเพิ่นแบ่งปันนะครับแยกมาให้ได้จังไดน้อนี่
<laughs>
เอา ลูกสาวพริกแดงมีใบมีหลอดบ่ครับ
ใบหลอดหายค่ะ
ใบหลอดให้ นะครับตัวที่2นะครับเป็นตัวที่2เด้อพี่น้องตัวที่2ตัวแรกกับงัวทอง นี่ครับหน้าตาเพิ่น เศร้าเงียบเงียบมันห่อนพี่น้องหัวโลน
ค่ะแดดหลายค่ะ
แฮดไหล เนื้อหนังมันดีแห้งเนาะ
ค่ะ เนื้อหนังดีค่ะ
นะครับ
กินเก่ง
กินเก่งพร้อม
ค่ะ กินเก่งพร้อมค่ะ
หนังหนาอังลึกดีครับพี่น้องครับหัวเก่าเดือนลูกสาวพริกแดง นะครับเพิ่งสนเข้าใหม่ๆเลย สนใจก็โทรหาน้องนิดครับ 31,500อ่ะเพิ่งถ่ายเพิ่นพูน นะครับ อ้วนๆแม่สาว นะครับเบิ่งถ่ายยางเพิ่นส่งฟรีกับ100โลควันจับชั่วโมงนั่งทับนะครับ ถ่ายเพิ่นงามเนาะถ่ายเพิ่น
ค่ะถ่ายงามค่ะ
ถ่ายม่นดี อ่ะหัวหล่นครับพี่น้องครับแม่สาว 31,500นะครับต่อไป ไปเบิ่งแม่สาวนะครับอ่ะตัวที่3เลย นะครับย้อนมาอีกนะครับตัวที่3ครับแม่สาวจักเดือน
แม่สาว10 เดือนค่ะ
10 เดือนเปิดราคาอะไรครับ
26,000ค่ะ
26,000นะครับไม่10เดือนนี่ครับพี่น้อง สูงกว่าใดครับตรงนี้ครับ
สูง130บวกลบค่ะ
130บวกลบควันจับจมูกนั่งทับนะครับ ไว้10เดือนเพจดำนะครับพ่วงหางดำ26,000ครับส่งฟรี100โลเลยบ่ครับ
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
เป็นบรามันลูกผสมส้นเข้าให้เรียบร้อยครับ เพจดำพ่วงหางดำควันจับอยู่หมองนั่งทับขีบหูดำ จมูกสีดำครับ หน้าตาเพิ่น ตัวที่3นะครับตัวที่3กีบเล็บข้อเท้าปกตินะครับ เพิ่นคือสิติดกันแท้นั้น
เพิ่นอยู่คอกเดียวกันค่ะ เอาใส่เพิ่นเพิ่นใส่ไว้กันนำกันน่ะนะ
<laughs> อ๋อของเดียวกัน
ค่ะ
อ่ะลำตัวยาวดีครับพี่น้อง ตัวที่3นะครับ หัวสาว10เดือน ขาทุกขาทอนตรงนี้กับประกันให้15มือนะครับนี่หน้าตาเป็นขอบตาไอ้ขอบหูดำเลยครับ
ค่ะ
สูง130บวกลบครับตัว26,000เนาะ
ค่ะ26,000ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองกันได้ต่อรองกันได้นะครับ ท่านใดเล่นงัวแม่สาว งัวอนาคตนะครับ นี่ปังขวาเพิ่น อันนี้ก็สิติดมูขนาดเพิ่งสนเข้าว่าเจ็บดัง
ค่ะเพิ่นเจ็บยังเจ็บดังอยู่ค่ะเพิ่นเฮาก็สน
โอ้ตัวนี้ ตันจูรูเลยแม่ของไทย กันห้ำนี่แล่นมาหล่นมาให้ห้ำ
ค่ะคือครูห้ำแล่นนำก้นโลด
ได้ยินเพิ่นบอกมาคุยกับพี่จ่าอยู่อ่ะต่อไปแม่สาวนะครับเป็น โตที่4ครับไม่จากเดือนครับตรงนี้
10 เดือนค่ะ
10 เดือนเปิดราคาเท่าไหร่
เปิดราคา26,000ค่ะ
26,000ซ้ำกันนะครับ
ค่ะ
26,000เด้อ นะครับ ไม่10 เดือนสูงเท่าไหร่ตรงนี้
130บวกลบค่ะ
130บวกลบนะครับ26,000ไว้10 เดือน นะครับเพศดำพ่วงหางดำ นะครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นส้นเข้าให้แล้ว นะครับจมูกดำนะครับหน้าตาเพิ่นเป็นตาหักดี หน้าตาเป็นตาหักตาหักพี่น้อง26,000สิย่างมาเล่นน้ำบ่นี่
<laughs>
แสดงว่าง่วนคนง่วนโยคน
ค่ะงัวอยู่กับคนค่ะ
ค่าทุกค่าทอนประกันให้นะครับเนาะ
ค่ะประกัน15 มื้อค่ะ
ผมว่าผมก็กำลังสิเป็นลม <laughs> เพศดำพ่วงหางดำนะครับเบิ่งนำกัน
<laughs> แดดค่ะ
อาจจะพ่อเป็นเชือกมันได้ดอกม่อนนะครับปลดเชือกมันให้แล้วนะครับแม่สาวหน่อยไว้10 เดือนเนาะ
ค่ะ
สูง130บวกลบครับเปิดไว้26,000นะครับเป็น
ค่ะ
ตัวที่4นะครับตัวที่4เด้อพี่น้องนะครับสนใจก็โทรมาหาน้องนิดได้ นะครับหน้าตาเป็นตาหักดี นะครับกีบเล็บขอเท่าปกตินะครับ เพจดำพ่วงหางดำเป็นตัวที่4ครับ10 เดือนสนใจกระโทรมา ส่งฟรี100 โลเนาะ
ค่ะส่งฟรี100 โลค่ะ
เบิ่งทางยางเพิ่นนะครับ ตัวที่4แม่สาว10 เดือนครับ26,000นะครับต่อไปกะสิไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นงัวแยกลูกเนาะ
ค่ะงัวแยกลูกค่ะ
สมได้ 27 มื้อมันบ่
ค่ะ
ต่อไปครับเป็นชุดที่5ครับพี่น้องบัดนี้ครับ ต่อไปนะครับเป็นตัวที่5ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับสูง145บวกลบนะครับผสมพานรอบแหละครับพี่จ้าที่บอกผู้เดียวแล้วครับตัวนี้ นะครับเปิดราคานะครับ38,000นะครับ38,000ครับต่อรองได้นะครับ ตัวนี้นะครับสูง145บวกลบนะครับ เคยมีลูกละ1ตัวนะครับ สถานะเพื่อนตอนนี้นะครับผสมได้ผ่านรอบแล้วนะครับได้20กว่ามือนะครับสมปรามันนะครับสมโตมานะครับยืนเชิดดีครับงัวตัวนี้ นะครับ38,000ครับส่งฟรีให้100 กิโลครับค่าโทรค่าทอนส่งสุดส่งจมน้องนิดประกันให้นะครับ นี่ครับยืนงามบอพี่น้อง คลิปหูดำนะครับของหูดำเลยนะครับจมูกที่ดำบ่ฉีกบ่แวงนะครับ ค่าโทรค่าทอนประกันให้15 มื้อ ครับเบิ่งรายละเอียดงัวครับควันจับอยู่หมองนางทับ38,000ครับงัวรัก3นะครับสมพันรอบหนึ่งกับ20 21 มื้อครับ เพจเป็นสีดำนะครับพ่วงหางดำงัวตัวนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่นะครับเด้อตัวใหญ่นะครับ ก็สนใจก็โทรมาต่อนอบน้องเพิ่นเอานะครับห้องไว้38,000นะครับ เพิ่นห้องห้ามลูกเพิ่นว่าน้องนิดว่านะครับ เพจสีดำพ่วงหางดำ เป็นตัวที่หาของมือนี่นะครับ เบิ่งนำกันนะครับสมพานรอบ เพิ่มเติมให้นะครับเป็นตัวที่หาพี่จ่าที่บอกเองนะครับเก็บแล้วก็เท่าปกตินะครับ สนใจก็โทรหาน้องพลโลดนะครับขอบหูดำจมูกที่ดำบ่สีโบแวงครับ ก็สีหูประมาณเพียงปากเนาะพี่น้องเนาะหูมันเพียงปากนะครับกีบเล็บก็เท่าปกตินะครับ ครับนางนาดีงอตัวนี้ 38,000นะครับเพศสีดำพ่วงหางดำนะครับนมสีผ่านการไม่ดูกันหนึ่งตัวครับผ่านการไม่ดูหนึ่งตัว โคนหางเพิ่น สนใจตัวใดครับโทรหาน้องนิดได้นะครับเพิ่นมาจากบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ ต่างประเทศบ่สะดวกโทรกะถามารถทัก ไลน์มาเบอร์โทรเลยนะครับ มีมาฝากมาตอนพี่น้องมือนี่5โตครับบรรยากาศร้อนๆพี่น้องเอ้ยร้อนอีหลีนะครับทางไทยอำนาจ นะครับฝนก็บ่ตกจักเทื่อพี่น้องอ่ะเฉิดดีครับเดียมโตงามหัวตัวนี้ 38,000สมพันรอบนะครับสูงหน่อย45นะครับจีบเล็บกว่าเท่าอาเบิ่งคักๆนะครับ สนใจตัวใดก็โทรหาน้องนิดครับมีหาชุดครับมือนี้ครับแม่ทองแม่สาว3ตัวแล้วก็แม่อยากลูกครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ